สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะแม่ดาก็ออกมาเปิดประตูนะคะ วันนี้พา FC ไปทำบุญที่วัดนะคะทำบุญให้กับ ผู้ใหญ่เป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ คุณแม่เพชรสมรไสยพรนะคะ ฝากให้แม่ดาไปทำบุญให้นะคะ ที่วัดนะคะแม่ดาก็ซื้อข้าวโพดมาแล้วเนาะแล้วก็ทำของหวานข้าวโพดแล้วก็แกงผักหวานใส่หมูแดดเดียวนะคะ ก่อนจะไปนะคะแม่ดาก็ต้องเปิดประตูให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพราะว่ายังไงก็ทันนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ ส่วนจำปาก็บอกแม่หนูหิวแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแม่มาจากวัดก่อนนะลูก ไป ดอกไม้ก็กำลังงามนะคะ เดี๋ยว ไปวัดมา ค่อยมาทำงานของเรานะคะ เมื่อวานนี้ก็ช่วยกันเก็บเสร็จแล้วนะคะ เก็บตุ้ง เก็บไว้ปีหน้าเนาะ ค่อยเอามาแขวนใหม่ อุ้ยพระอาทิตย์สวยจังเลยค่ะ นี่ พระอาทิตย์สวยมาก กับข้าวก็จะมีแกงผักหวานใส่หมูนะคะ แล้วก็มีหม้อข้าวนะคะ อยู่ข้างล่าง อันนี้จะเป็นข้าวสวยนะคะ เราก็จะไปรถมอไซค์นะคะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ นึ่งสุกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นของหวานนะคะ โอ้ ของหวานข้าวโพดนะคะ ไปเดินทาง เตือนเจ้าว่าอะไรนะ
ฮะนี่ขัดให้มันดีหน่อยนี่
อ๋อ มันรีบ มันรีบไง
ไม่ได้อะไรเหรอ
มันลืมค่ะ
ลายนี้ลายมีเงินมีทองนะลายเงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้น
เงินอ่านแล้วมันก็ลืม ตื่นขึ้นมามันก็ลืมแล้ว
ก็ลืมจังใดบ้าง
นะคะ คุณเจ้านาย ขอบคุณมากมากๆค่ะ ไม่งั้นแม่ดาลืมสนิทเลย
อันนี้กลางฮะกลางใหญ่มากเลย
คุณเครือวันนะคะคุณเครือวันได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะอิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
น้ำยาไหลเข้าไป
สาธุสาธุสาธุองค์ปู่ปาริจิตนาคราชวันนี้นางรำ19ได้มาเป็นสะพานบุญรำแก้บนให้กับคุณเลแคละโช จากประเทศฮ่องกงซึ่งได้ขอพรองค์ปู่ไว้ เพื่อให้ได้มีบุตร และตอนนี้ก็สมพรตามที่ขอแล้ว ขอให้น้องที่กำลังอยู่ในครรภ์นะครับ ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ผ่านการคลอดอย่างปลอดภัย ขอให้มีชีวิตที่สวยงาม เป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับคุณพ่อคุณแม่และครอบครัววงศ์ตระกูลด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดงจำปานี่ โอ้ยน้อชาย เพราะเขาแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดพรากบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสักคนเนานอนยัง บายสีตั้งย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพซอย ลูกหลานข่อยก็ว้อยว้อยนำพ่อปาริจิตบ่ท้อมาฮอดบ่นาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบ่เกิน 6 ทุ่ม ชาวเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่ 18 มิยอนี่ 65 นั้น พ.ศ. โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศก พ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพะทุกข์สัพพะโศกโรคภัยเสนียดจัญไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเคืองขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมาร รักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมลายหายไป การให้ใดๆ ในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดร อวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้ผลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อชาย ฟังเอาท่อนไทเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำ ศีลข้อห้ามตามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสน ย่างวนเวียนอ้อม ซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นฮู้ยังเทศน์สั่งสอน ทุกข์ยากฮ้ ลำบากปานใดให้มีศีลในใจ ชุ่มเย็นเรื่องเรื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสร้างก่อสังขารเฮานั่นหนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสุดท้าย
หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณครับ ก็ขอให้เจ้าภาพจากฮ่องกงนะฮะ คุณเลแชโถนะฮะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ รวมถึงนะน้องนะฮะ ที่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโซ่ทองคล้องใจนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกัน ขอให้คลอดออกมาอย่างสมบูรณ์นะฮะ เป็นนะผู้นำซึ่งเกียรติยศ เงินทอง ชื่อเสียง แล้วก็ความร่ำรวยมาสู่ครอบครัว แล้วก็ทุกๆ ท่านที่รับชมนะการไลฟ์สดหรือว่าคลิปในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ
เด็กคนนี้เกิดมานะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงและอารมณ์ดีนะคะ
ขอบคุณ FC